ดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ร้านขายรถไถมือสองนะคะ สินค้ามือสองนะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ถ้าวันนี้นะคะ ทางทางร้านของเรานะคะ ปิดการขายหนึ่งรายการนะคะ เป็นโครงรถอีแตนนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์มากๆเลยนะคะ เดินทางมารับสินค้าเองถึงร้านเลยนะคะ สำหรับโครงอีแตนคันนี้นะคะ เอาเครื่องขึ้นก็วิ่งได้เลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ไว้ใจเลือกมาซื้อสินค้าจากร้านของเรานะคะ สนใจสินค้านะคะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ เบญจวรรณนะคะ หรือว่าจะทักไลน์มาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ที่ร้านเรายังมีรายการสินค้าอีกหลายรายการ แต่ตอนนี้อีแตนหมดแล้วนะคะ ก็มีเป็นโครงรถไถนาเดินตามนะคะ รถไถมือสอง มีทั้งรถไถนั่งขับ แล้วก็รถไถเดินตามเลยนะคะ ติดตามหน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจเลือกสั่งซื้อสินค้าจากร้านของเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ